สวัสดีค่ะเมย์นะคะก็ตอนนี้จะถึงสิ้นปีแล้วนะคะก็ถือโอกาสกลับมาถ่ายเป็น Best Favorite นะคะของปี สองพันสิบสอง สำหรับ Best Favorite เนี่ยหลายคนอาจจะยังเพิ่งเคยติดตามเมย์ในปีนี้นะคะก็คือว่าทุกปีเนี่ยเมย์ก็จะหยิบไอเทมนะคะที่ใช้บ่อยใช้ดีแล้วก็เลิกใช้แล้วก็กลับมาใช้อีกหรือว่าเป็นไอเทมที่เขาเรียกว่าขาดไม่ได้สำหรับช่วงปีที่ผ่านมาที่ใช้มาตลอดเวลานะคะเรียกว่ารวมเหล่าบรรดาสุดชอบของเมย์นะคะก็ถ้าใคร อยากดูนะคะของปีที่แล้วนะคะเดี๋ยวเมย์ก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะเป็นอยู่ในช่อง YouTube เดิมนะคะสำหรับปีนี้นะคะก็แบ่งหมวดหมู่มาเหมือนเดิมหลายตัวก็ยังเป็นตัวที่ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะเรียกว่าใช้ต่อเนื่องโดยไม่รู้ตัวดีกว่านะคะก็อยากรู้ว่า favorite ของปี สองพันสิบสอง มีอะไรบ้างค่ะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ จะเริ่มที่ตัวแรกเลยเป็นตัวที่ใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเป็น best favorite ของปีที่แล้วเหมือนกันก็คือเป็น Etude นะคะ Precious Mineral บี บี Cream นะคะตัวนี้ เป็นตัวที่ใช้ได้ต่อเนื่องเป็น บี บี Cream ตัวเดียวที่อยู่ด้วยกันมานานมากๆเนื่องจากเฉดสีที่ใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะคะแล้วก็ให้ระดับความปกปิดที่กริบมากๆให้ลุคฉ่ำแล้วก็เวลาลงตัวนี้จะรู้สึกว่าผิวมันดูดูดีคือปกติเมย์จะมีรอยอะไรเงี้ยนะคะพอลงตัวเนี้ยรู้สึกผิวมันดูดีและดูเนียนดูฉ่ำนะคะก็ยังคงเป็นตัวที่ใช้มาตลอดนะคะจนถึงสิ้นปีที่ผ่านสิ้นปีนี้นะคะรองพื้นสำหรับปีนี้นี่ขอยกให้ตัวนี้เลยเป็น Bourjois นะคะ Healthy Mix Serum Gel Foundation นะคะก็เป็นตัวที่ค้นพบช่วงประมาณกลางปีนะคะก็ ให้ระดับความปกปิดที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติเบาผิวไม่หนักหน้านะคะแล้วก็เอฟเฟกต์กับผิวให้ผิวที่ glow แล้วก็ฉ่ำดูดีอ่ะคือดูสุขภาพดีที่สุดนะคะแล้วก็ใช้แล้วไม่อุดตันไม่ไม่รู้สึกแย่กับผิว ตัวนี้เป็นตัวที่ชอบที่สุดสำหรับปีนี้นะคะสังเกตได้ว่ารองพื้นหรือว่าพวก base makeup เมย์จะค่อนข้างไม่ได้เปลี่ยนมากเนื่องจากอะไรที่มันโอเคแล้วก็อยากจะใช้ต่อๆไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตัวผิวเนี่ยมันเป็นตัวที่สำคัญที่สุด คอนซีลเลอร์ก็ใช้อย่างต่อเนื่องอีกเหมือนกันก็เป็น MAC Select Cover Up Concealer นะคะ เอ็น ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ตัวนี้จะออกเป็นโทนเขาเรียกว่าโทนชมพูมากกว่าผิวปกตินะคะ มีจะใช้ในการเขาเรียกว่าปกปิดบริเวณรอยคล้ำใต้ตานะคะก็เป็นตัวที่ใช้ต่อเนื่องมาเหมือนกันอันนี้ก็ขึ้นหลอดที่สองแล้วใช้ได้นานแล้วก็ปกปิดรอยคล้ำใต้ตาได้ดีนะคะก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆนะไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ สำหรับคอนซีลเลอร์ที่ใช้ปกปิดรอยสิวต่างๆ หรือว่าช่วยสร้างความสว่างให้กับผิวเนี่ย เมย์ใช้ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยใช้มานานแล้วตั้งแต่หลายปีแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่งวนกลับมาใช้ใหม่ เนื่องจากว่ามีรอยสิวนะคะ ก็เป็น Etude นะคะ Essence Concealer นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆ ดีกว่าที่คิดนะ กับ เรียกได้ว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อ liquid ที่ ให้การปกปิดระดับกลางๆ แล้วก็ดูโอเค ดูเป็นธรรมชาติ เข้ากับสีผิวไม่ได้ดี ซึ่งตอนนี้เขาก็repackage ใหม่นะคะ เป็นลักษณะสีชมพูแบบนี้ นี่อันนี้รุ่นเก่า อันนี้คือรุ่นใหม่ เมย์ก็ซื้อตุนไว้นะคะ เป็นเบอร์สองเนี่ยแหละ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นตัวของ Etude Surprise Essence Concealer เนี่ย แต่ว่าตัวนี้จะมาในรูปแบบ stick นะคะ มาเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งพอหมุนแล้วก็จะเป็นเนื้อคอนซีลเลอร์แบบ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 แท่งอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อ creamy กว่าที่คิด คือตัวนี้เพิ่งซื้อมาไม่นานนั่นแหละ ด้วยความที่มันเป็นตัวคอนซีลเลอร์ที่เมย์ใช้ประจำอยู่ด้วยไง ก็เลย เอ้ย ในเมื่อเขาออกเป็นเซตใหม่ที่มีเนื้ออื่น อย่างเช่นตัว stick อย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากลอง ปรากฏว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะแห้ง แต่ว่าตัวนี้โอเคมากๆ ปิดรอยสิวได้ดีมากๆ เนื้อลื่นนะคะ ก็อย่างวันนี้เมย์ก็ใช้ปิดรอยสิวของเมย์ด้วย จะปิดได้ดีมากกว่าตัวที่เป็นตัว liquid นะ ก็เลือกใช้ตามลักษณะของรอยอะไรกันไป อีกตัวหนึ่งนะคะใช้ต่อเนื่องตัวนี้ใช้เป็นทั้ง base makeup สำหรับวันเบาๆ หรือว่าใช้สำหรับปกปิดรอยบางจุดที่มันไม่เข้มมากนะคะ ก็จะเป็น Essence Concealer นะคะ Stay Natural ตัวนี้เมย์จะใช้เขาเรียกควบคู่เป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นคอนซีลเลอร์ไปด้วยเลยก็คือว่าจะใช้เวลาที่ไม่ได้ลงรองพื้นอะไรเลยก็เกลี่ยๆอย่างนี้ ทั่วๆหน้านะคะ แล้วก็blend ไปหรือไม่ก็ย้ำเฉพาะจุดสำหรับวันไหนที่มีรอย แล้วก็อยากจะให้มันดูปกปิดขึ้นมานิดนึง ตัวนี้ใช้มาต่อเนื่อง หมดเร็วแล้วก็หมดอันนี้เป็นหลอดที่สองแล้วแหละ ก็ใช้ดี อันนี้ก็จะพูดเร็วนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นตัวเดิมตัวประจำที่เป็นของปีที่แล้วเลยก็คือเป็น Canmake นะคะ Concealer Foundation ปกปิดดีนะคะฉ่ำถ้ามีรอยหรืออยากได้การปกปิดนะคะเมย์ก็จะกลับมาใช้ตัวนี้ตลอดนะคะ มี refill อยู่ตลอดเวลา ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Maybelline Clear Smooth All in One นะคะ ก็เหมือนเดิมตัวนี้สำหรับกรณีที่อยากเพิ่มความคุมมันเป็นพิเศษ นอกจากตัวนี้นะเมย์ก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการเซตทุกอย่าง เรียกได้ว่าไม่ได้เปลี่ยนแป้งนะคะ หลายคนอาจจะทราบเป็น favorite มาหลายเดือนก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Essence Sun Club นะคะ Bronzer สี Natural นะคะ เป็นตัวที่ใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีที่เข้มกว่าผิวหน่อยแต่ไม่เยอะมาก แล้วก็เนื้อ matte นะคะ ใช้ง่าย แล้วก็ปริมาณที่ให้ค่อนข้างเยอะใช้มาเรื่อยๆนะ ก็ยุบไปแค่นิดหน่อยเองอะไม่เยอะมากก็ใช้มาตลอดนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนตัวอื่นเลย สำหรับไฮไลท์นะคะ ช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ใช้ตัวไฮไลท์มากเท่าไหร่ เนื่องจากว่าจะเน้นที่ความ glow ของผิวจากตัวรองพื้นหรือไม่ก็จากตัว blush on นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวไฮไลท์ที่ชอบแล้วก็ recommend ก็จะเป็นของ MAC ตัวที่เป็น Red Head คือเป็น Mineralize ของเขาอะนะคะ Soft and Gentle ก็สวย แต่ว่าตัวที่เมย์มีคือ Red Head นะคะ ถ้าให้เลือกไฮไลท์ก็จะคงใช้ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ในส่วนของ Bronzer Highlight นี่แหละ ก็จะเป็นของ Kate นะคะ ตัวนี้หาเจอที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็มีที่ไทยแล้ว เป็น Kate Slim Create Powder for Cover นะคะ จะเปิดให้ดูเขาจะมีแปรงมาให้ แล้วก็ด้านในจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นไฮไลท์ ด้านหนึ่งเป็น bronzer นะคะ ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการ shading บริเวณข้างจมูกนะคะ ไฮไลท์สันจมูก แล้วก็ contour บริเวณ เขาเรียกว่าช่วยทำให้โครงหน้าเราชัดเจนนะคะ เป็นสองตัวใน palette เดียวนะคะ ก็เนื้อลื่นดี เนื้อนิ่มดีใช้ง่ายนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะสำหรับใครที่อยากได้อะไรที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะคะ ปีที่ผ่านมาจะเน้นไปที่ครีม blush จะไม่เน้นที่ powder blush เท่าไหร่ เนื่องจากรู้สึกว่ามันให้ความ glow แล้วก็ฉ่ำ แล้วมันก็ทำให้สีแก้มมาติดทนมากกว่าอายแชโดว์แบบฝุ่นนะ ในส่วนตัวเมย์ชอบความ glow ความฉ่ำ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้น blush เนื้อครีมที่ชอบที่สุด ความจริงชอบทุกอันที่ซื้อมา <laughs> คือจะชอบเป็นประเภทมากกว่า คือ blush เนื้อครีมเมย์ก็จะใช้ blush เนื้อครีมอยู่ตลอดเวลา ก็จะวนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าให้เลือกสี ก็จะเป็นของ Illamasqua ตัวนี้เพิ่งซื้อมาเลยเป็น Zygomatic ตัวนี้จะเป็นสีนูด สีนูดออกน้ำตาล น้ำตาล ตัวนี้จะใช้ง่าย วันนี้เมย์ก็ปัดนะคะ ก็จะเป็น blush on สีโทนนูดธรรมชาติที่ให้ความรู้สึกเหมือนผิวมันดู glow แบบธรรมชาตินะ สำหรับตัวอื่นของ Illamasqua เมย์ก็ชอบทุกตัวเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น blush ครีมยี่ห้อที่แนะนำสำหรับใครที่ต้องการเนื้อครีมที่ creamy แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ใช้ง่ายก็จะเป็นตัวของ Illamasqua ต่อไปอีกตัวหนึ่งอันนี้ เป็น เคยเป็น favorite ของเดือนประจำเดือนนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกเมย์ก็อ่านชื่อไม่ถูกนะ A'PIEU หรือเปล่า Natural Lip and Cheek Pot Rouge นะคะ ตัวนี้เขามาในรูปแบบที่เป็นทั้งลิปแล้วก็แก้มได้ ก็จะมาสีโทนนี้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้บ่อยให้ความเป็นธรรมชาติ สีชัดไม่ได้มี shimmer นะคะ โดยที่เนื้อครีม blush ที่เมย์จะชอบช่วงปีที่ผ่านมาก็จะเป็นเนื้อ creamy แต่ไม่ได้มีวิ้งไม่ได้มี shimmer อะไร เน้นความ glow ของผิวให้ผิวมันดู glow มากกว่า เอาลืม blush cream อีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ก็คือเป็นตัวของ Majolica Majorca นะคะ ตัวที่เป็นเหมือนยาทาเล็บตัวนี้นะคะ เป็น blush cream ที่สีชัดดีมาก และเป็นของญี่ปุ่นที่ไม่มีวิ้งซึ่งประทับใจมากๆนะคะ ใช้ง่ายอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปถ้าให้พูดถึง blush on ที่เป็นฝุ่นนะคะ ก็จะชอบเป็นของ MAC ก็ยังเป็นของ MAC อยู่ปีนี้ blush on เนื้อฝุ่นน้อยมากที่ที่จะซื้อมาเพิ่มในกลุ่มก็ยังจะเป็นอันเดิมๆที่ใช้นะคะ แต่ว่าก็จะมี สองตัวที่ปีนี้ใช้บ่อยก็คือ MAC Pink Tea ตัวนี้นะคะ ตอนซื้อมาคิดว่ามันขาวไปสำหรับผิวเมย์แต่พอทาแล้วมันโอเคนะ มันดูธรรมชาติดีนะคะ กับอีกตัวหนึ่งเป็นของ MAC Subtle Breeze นะคะ เป็นสองตัวนี้เป็น Collection Limited ทั้งคู่เลยนะ อย่างนี้ Subtle Breeze นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ออกจะออก shimmer มากกว่าตัว Pink Tea แล้วก็สีชมพูจะเข้มกว่าหน่อย แต่ก็ให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ออกมาช่วงต้นปีมั้งถ้าเมย์จำไม่ผิดนะคะ คิ้วนะคะ อันนี้อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ก็เคยทำ how to คิ้วไปแล้วนะคะ ก็ตัวที่ใช้ก็ยังคงเป็น Lavshuca กับ Kiss Natural Eyebrow Color นะคะ สองตัวนี้เป็น must have ของเมย์ที่ใช้มาตลอดข้ามปี แล้วก็ใช้อยู่ทนอยู่นาน ตัวนี้ก็เปลี่ยนหลอดไปแล้วสำหรับตัวนี้ก็ฮิตแพนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้กันเรื่อยๆ เรียกว่าติดเลยดีกว่า ก็ไม่ได้เปลี่ยน